คุณกำลังอยู่ใน I am a Runner Channel โคตรชัน เขาแหลม กิโลที่ยี่สิบ
ไม่จะเต้นโชว์สักสองสาม
สามสิบครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ I am a Runner Channel นะครับ Channel ที่รวมเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยว ไว้ในที่เดียวกันครับ Race Review วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกท่านไป รีวิวสนามของ Big Boss ภาคตะวันตกกันนะครับ ก็ นี่แหละผมได้มาถึงงานตรงนี้แล้วนะครับผม นี่คือ Big Boss ภาคตะวันตกครับ ตะนาวศรีเทรล สองพันยี่สิบ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดปล่อยตัวเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการปล่อยตัวของ ที แอล พี สามสิบ นะครับ ก็คือ สามสิบ กิโลตะนาวศรีเทรล สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ นะจ๊ะ นี่ ดูถ้วยรางวัลสวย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  นี่นะครับ นะ นะจ๊ะ มี
ปีที่แล้วผมผ่านมาถ้าไม่มีไม้
โอเค Race Review ตะนาวศรีเทรล สองพันยี่สิบ ครับ นี่ เราปล่อยตัวตอน ตีห้า กิโลแรก เริ่มเลยคือ วิ่งถนนออกมานะครับ จากอุทยานธรรมชาตินะครับ แล้วก็ กิโลที่สองจะเป็น ใสทราย ฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับ เออ ทางเป็นโรลลิ่งขึ้นขึ้นลงลง พอวิ่งได้ เหนื่อยๆนะ แล้ว พอมาถึงกิโลที่สาม เริ่มมีขี้วัวนิดหน่อย ก็หลบๆกันไปนะ ตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่า วิวมัน เป็นยังไงนะ เพราะว่า เราก็วิ่งตามขับไป นะ เรา หยุดพักหายใจในกิโลเมตรที่ห้า สักนิดหนึ่งนะครับ โอ้ดาวสวยสวย มองไม่เห็นเนี่ย คือ ตั้งแต่โลที่ ประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด นะครับ ก็ เป็นทางขึ้นเขาเล็กๆ ซึ่ง จะบอกว่าก็ เหนื่อยเอาการอยู่นะเว้ย เออ ขึ้น ขึ้นสุด ขึ้นสุดแล้วก็ เป็นทางโรลลิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ไม่ยากอะไรหรอก เออ แต่ก็ ใช้กำลังอยู่พอสมควรนะ ตอนกิโลที่ สามจุดแปด ถึงโลที่ห้าเนี่ยนะครับ โลที่ห้าก็จะเป็นทางลาบแล้วแหละ โลที่สี่ที่ห้าครับ ก็จะเป็นทางลาบแล้ว ก็ วิ่งได้ก็ต้องวิ่งนะ ตอนนี้ โลที่ ห้าจุดห้าห้า ก็ ขึ้นเนินเล็กๆนะครับ ส่วนใหญ่ทาง ตั้งแต่กิโลที่ หนึ่ง ถึง ห้าจุดห้า เนี่ยก็ มีขึ้นเขาแค่ลูกลูกเดียว เขา สัก ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ก็สัก เดานะก็แบบร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยอะไรประมาณอย่างนั้นมั้ง นะ โอเค ไปต่อจ้ะ ลืมบอกไปอีกนิดนึงครับก็ ไอ้ที่กิโลที่ สามจุดแปด ถึง กิโลที่ห้า บางช่วงก็เป็น single track บางช่วงก็ วิ่งแซงกันได้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย วิ่งแซงกันได้ ก็ ประมาณนั้น เหนื่อย ช่วง กิโลเมตรที่หกเป็นทาง downhill ล้วนๆนะครับ แต่เป็น หินลอย ฝุ่นเยอะนิดนึง นะครับ เป็นหินลอย ทรายๆเออ เนี่ยประมาณเนี้ย มองไม่เห็นเลยนะ เออ ฮึบ ประมาณนี้ กิโลที่เก้าครับ ขึ้นมา ประมาณสี่ร้อยเมตร หมายถึงระยะทางนะแต่ความชันไม่รู้ ยังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆมองเห็นไหม ไม่เห็นอีกแล้วนะเพราะว่า มันยังมืดอยู่ ช่วง ช่วงสี่ร้อยเมตรอะ โอ้โห ไต่ขึ้นอย่างเดียว เนี่ยให้พักสักประมาณ สิบเมตรได้ แล้วก็ ขึ้นแบบ เรียบๆเหมือนดันเนิน นู่น ขึ้นอีกแล้ว ฟ้าเริ่มมาหูยสวยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยสวย ดูดิ คุณกำลังอยู่ใน I am a Runner Channel ในโลที่สิบของ ตะนาวศรีเทรล สองพันยี่สิบ ครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่ง ดาวฮิลลง ตามไหล่เขา เนี่ย ข้างล่างคือเป็นเขาหมดเลย เนี่ยเรา downhill ลงครับ เป็น ทางการไฟแหละ วิ่ง แซงได้นะ เห็นไหมเออน่าจะเห็นแล้ว น่าน่าจะไม่ต้องใช้ไฟแล้วนะ โอ้ สิบกิโล สิบกิโล เข้า ซี พี แรกครับ สุดยอด สุดยอด เราต้อง พักหน่อยแล้วกันนะ นี่ครับ แล้วออกจาก ซี พี ที่หนึ่งมาแล้ว checkpoint ที่หนึ่งก็คือ เอ่อน่าจะเป็น เอ ห้า จำไม่ได้แล้วว่า บ้านห้วยน้ำขาวหรือเปล่า เออนะครับ ก็ โลที่ ประมาณสิบเอ็ด ประมาณสิบเอ็ด เราจะเข้าสู่ ถนนนะครับก็ ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆตอนนี้กิโลที่ สิบเอ็ดนะครับ ไปจ้ะ จาก เอ ห้า นะครับ บ้านห้วยน้ำขาว เราวิ่ง ถนน กันมาได้ หนึ่งกิโลพอดี หนึ่งกิโลพอดีนะครับ นะ แล้ว เราก็จะ ตัดเข้าทางเทรล อันเนี้ย ยังเหลือ ภูเขา ให้เราท้าทายอีก สามลูกนะครับเนี่ย เรากำลังจะขึ้น ยอดเขาเขียว ใช่ป่าวะดูดิ น่าจะใช่นะน่าจะเป็นเขาเขียวนะ เชี่ยลูกไหนวะ ที่ผาย แค่เห็นภูเขาก็ เข่าสุดแล้วที่อะไร ไป เส้นทางในกิโลเมตรที่สิบสองครับ เป็นทางที่ มีหินนิดหน่อยเป็นดินแข็งๆแล้วก็มีหญ้าปกคลุมจริงๆแล้วข้างทางมันก็เป็น สวนยาง ด้านขวาสวนยาง ด้านซ้าย ต้นมะพร้าวอ่ะ เออ ก็ ตอนนี้ ไม่ได้ดันเดินที่อะไรเลย <laughs> ก็ ไอ้เชี่ยเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย สิบสองโลโหเมื่อกี้ตอนถึง จุด checkpoint ลื่นชิบหาย ลื่นมาก
เออพี่ครับขออนุญาตสามสิบนี่ค่าสมัครเท่าไหร่ครับเนี่ย สามสิบ
จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้พัน พันห้า
โอ้ยพันห้า
ประมาณนั้นนะครับ
ห้า
นี่เขาแหลมน้อยแล้วครับ
เทือกเขาแหลมน้อยสูงสุดครับ
โอ้ สิบสี่จุดห้าโลครับ
เทือกเขา
ต่อไปนี้จะ downhill ใช่ไหม
เทือกเขาแหลมน้อยสูงสุด
อ๋อ อันนี้คือเขาแหลมน้อยใช่ไหม อ้าวเราก็คิดว่ามันเป็นเขาเขาเขียว เออ นะ บ้าบอที่สุดเลย คือ ตั้งแต่กิโลที่ สิบ น่าจะประมาณ สิบสองจุดห้า นะ มัน มันจะแบบว่า เริ่มที่แบบ ดันเนินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ จาก สิบสองจุดห้า มันดันเนินไปเรื่อยๆ แล้วก็มันก็ไต่ขึ้นลงขึ้นลง คืออะไต่ต้องต้องบอกว่าไต่ขึ้นอย่างเดียวดีกว่า แต่ว่า มันก็มีจังหวะ พื้นราบให้พักบ้างนะครับ เนี่ย พอโลที่ สิบสี่จุดห้า เนี่ยมันเป็นยอดของเขาแหลมน้อยแล้ว เราก็จะ downhill ถ้าจำไม่ผิดเราจะต้อง downhill ไป เอ แปด ไป เราจะ downhill ไป เอ แปด แล้ว นะครับ คือท่าทางจะโดนคุณพี่หลอกไปแล้วเนี่ย เพราะว่าที่บอกว่า คุณพี่บอก จุด สูงสุดของเขาแหลมน้อยครับ ไม่ใช่ ยังปีนต่อไปเรื่อยๆ มันดูดิ โอ้โห โคตรชัน ชันโคตรๆตอนนี้ สิบสี่จุดแปด กิโล โคตรชัน สุดๆ กิโลที่ สิบห้าจุดหนึ่งห้า ครับ มันคือทางดาวฮิลแล้ว เป็นป่าไผ่ เออ แม่งหลอกปะวะ เชี่ยแม่งไม่ค่อยเชื่อ ขนาด อีกคนน่ะหลอก แต่ว่าทางไม่น่าจะหลอกนะ เพราะว่าดูแล้วมันเป็นดาวฮิลจริงๆ เนี่ยครับ ลองดู ฮึบฮึบเนี่ยดาวฮิลจริงๆด้วย กลัวสนามแม่งจะหลอกให้ขึ้นอีกอะเด็ก ไม่น่าละมั้ง โอเคนะ ไป กิโลที่ สิบห้าจุดสี่ ไอ้สัส แม่งก็ยังมีอีก ยังมีแอบขึ้นอีก โอ้ยเชี่ย เฮีย ก็เชี่ยเลย โอ้ยแม่ง แม่ง ไอ้เชี่ยท้ออะ ไอ้เชี่ยโคตรท้อเลย คือมันเหมือนจะ ดาวฮิลใช่ไหม แต่แล้วแม่งก็ขึ้นนี่ แม่งก็ขึ้นนี่ ขึ้นแม่งจนไม่รู้ว่าแม่งอยู่ตรงไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเขาแหลมน้อย โอ้แม่ง สุด สิบห้าจุดห้าเจ็ดกิโล แม่งยังไม่สุด ยังไม่สุด โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตอนนี้ กิโลที่สิบห้าจุดเจ็ด ไอ้เหี้ยกูเจอป้ายแล้ว เขา เขาเลยนะ
เขาแหลมน้อย
เขาแหลมน้อย End of uphill กูเจอป้ายสักที หลังจากโดนหลอกมานาน ต่อไป กูจะดาวฮิลแล้ว ใช่ไหม โหย สุดยอดเลย
โอ้ยขอบคุณครับผม
<laughs> สุดยอดเลยเท้ารองเท้าแบบโอ้ย ผมผมใส่ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
เคยลองแล้วใช่ไหม
เคยลองแล้ว downhill แล้ว น่าจะ downhill สามกิโลไปจนถึงจุด เอ แปด บ้านกี้ ใช่ป่าวะ นั่นแหละ คือบทแม่งจะ downhill นะ ก็ downhill หนักชิบหาย downhill จนเท้าบวม กิโลที่ สิบเจ็ดจุดแปดหก ครับ คุณกำลังอยู่ กับ Channel I am a Runner นะครับ ผมกำลัง พา ทุกท่าน พูดไม่ออก ผมกำลังพาทุกท่าน ไปที่จุด เอ แปด ที่บ้านกี้ครับ อยู่ใน รายการ ตะนาวศรีเทรล สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ downhill ล้วนๆตอนนี้ เรากำลังอยู่ กิโลที่ สิบแปด ครับ เป็นกิโลที่เป็นจุด checkpoint นะครับ ของ บ้านกี้ บ้านกี้นะครับ เอ แปด เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วล่ะนะ ก็ เนี่ย แวะกินอะไรสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าแม่ง ไม่ไหวแล้ว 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 นะครับ โอเค คุณกำลังอยู่กับ I am a Runner Channel นะครับ ตอนนี้ผม เพิ่งลงมาจากตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนู้น แล้วก็ ขึ้นมาจากบ้านกี้ครับ กำลังจะขึ้น เขาแหลม แม่งไม่มีอะไรจะพูดจริง นี่ครับ สะพานไม้ไผ่ตรงนี้ เป็น จุดสัญญาณว่า เรามาถูกทางแล้วครับ เรากำลังจะขึ้นเขาแหลมเนาะ นี่ กิโลที่ สิบเก้าจุดหนึ่งห้าครับ วู้ ครับ วู้ ผมอยากนอนแล้วอะ เห็นเต็นท์แล้วอยากนอนแล้ว แล้ว ตอนนี้ผม อยู่กิโลที่ สิบเก้าจุดสาม มันคือ ป่าไผ่ ป่าไผ่ที่ อยู่บนเขาแหลม ถามว่า ชันไหม ก็ชัน แต่รู้สึกว่ามันจะมีพวกแบบ รากไม้อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ยึดเกาะง่าย แต่อี อีเขาแหลมน้อยอะ แม่ง ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แบบองศาคือแบบอย่างเงี้ยอย่างเดียว คือแบบ เมื่อยฝ่าตีนมาก เออ นะ โอ้ย เมื่อยมาก แต่มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือมันเหมือน เหมือน เอาจริงก็เหมือนเขาฉลากนะ เรามันดวงสมพงษ์กันเว้ย
เจอบ่อยด้วย
<laughs> วิ่ง
ยู ที บี ยู ที เอ็ม บี ก็มา
วิ่งมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ดสิบนี่วิ่ง
อีกหก
โอ้ยไกลจบแล้วดิ เขาแหลม กิโลที่ยี่สิบ ไม่มี ราบเลย ชันล้วนๆแล้วก็มีผึ้ง เวียนอยู่วนเวียนอยู่ในหัวตลอดเนี่ย เหมือนกับว่าเฮ้ย ไปไปสู้ โอ้โห โอ้โห มัน โอ้โห กิโลที่ ยี่สิบจุดห้า ยังไต่ขึ้นไม่หยุด โอ้ ดูดิ ไอ้เหี้ย <laughs>
มีเราด้วยเปล่า
ครับ
มีเราด้วยเปล่า
มีอะไรนะครับ
มีเราในวิดีโอด้วยเปล่า
มีไหมอ่ะ น่าจะมีนะ
ไม่จะเต้นโชว์สักสองสามวิ
แล้ว ไหวก็จัดเลยครับ
ก้าวขายไม่มีแรงเลยตอนนี้
แต่มันเห็นฟ้าแล้วนะ มันเห็นท้องฟ้าแล้วนะ แต่มันหลอกครับ มันหลอก กิโลที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ตอนนี้ ผมพาทุกท่านมาอยู่ เกือบเกือบแล้ว เกือบเกือบยอดเขาแหลมแล้วนะครับ เนี่ย คือ จะบอกว่า เทคนิคการอัพฮิลของผมวันเนี้ย เดินแม่งไปเรื่อยๆ สเต็ปก้าวสั้นๆ เหนื่อยก็หยุด อย่าเร่ง ถ้าเร่งแล้ว ไม่ work ถ้า เอช อาร์ สูง heart rate สูงต้องหยุด หยุดให้เหลือโซนสองก่อน นะ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว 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 โอ้ยเหี้ยใกล้แล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย สุดยอด ยังไปต่อนะ หลายๆคน มีคำถามว่า ระหว่างเขาแหลมน้อย กับเขาแหลมที่สูงปี๊ดโอ้ยเชี่ยเซเซ เขาแหลมน้อย ชันกว่า แล้วก็ วิ่งยาก กว่า เพราะว่าแม่งชันมากแล้วแบบก็คือปลายเท้าแทบจะแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยเลยอ่ะเออเป็นแบบเหยียบอย่างเงี้ย ทำให้แบบ ถ้าแบบฝ่าเท้าหรือข้อเท้าไม่แข็งแรงอ่ะ แม่ง เมื่อยและเจ็บนะครับ เออ แต่ เขาแหลมเนี่ย มัน มันเป็น เนินที่แบบก็ไปเรื่อยๆมัน มันก็ชันนะจะบอกว่ามันไม่ชันก็คงไม่ใช่อะแต่แบบแต่มันเขาแหลมมันอะ มัน ยิงยาวเช้าเคลียวอะแบบ ขึ้นสุดอะเออ ขึ้นสุดไม่มีลาบเลยแต่ว่าก็แบบทางก็จะแบบอย่างเงี้ยแบบ แต่ คือเราโดนนวดมาจากเขาแหลมน้อยแล้วอะ ตรงนี้แม่งไม่มีแรงวิ่งแล้วเว้ยแบบ มัน ไม่มีแรงขึ้นเขาแหลมแล้วอะเออพอเราโดนนวดมา แล้วเดี๋ยวเราต้อง เขาเขียวป่าวะ ไม่รู้เขาหาอะไรบ้างเนี่ย ไม่บอก ช่างมันเถอะ เขา เขาไหนก็ ก็ช่างเขานะ เราก็ต้องไปอยู่ดี ไปต่อนะจ๊ะ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดจุด สองหกกิโล ห้าชั่วโมงสิบห้า โอ้ยแต่สวยนะตรงนี้มีลมเยอะ ถึงแล้ว นี่คือ ยอดเขาแหลม ยอดเขาแหลมว่ะเฮ้ย โอ้ย โอ้ย มัน ไอ้เหี้ยก็ทรมาน พักสักหน่อย โอ้โหเหี้ยตูดกู
มีความสุขใช่ไหม
ตูด ตูดแบบ โอ้โห โคตรมีความสุขเลย ตูดสัมผัสหิน โอ้โห โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด นี่ ถึงแล้ว End of uphill นี่แหละป้ายที่เราต้องการ
หนึ่งสอง
คุณครับ เอาบ้างไหม
น้องมุมนี้สวย
นี่ End of uphill ครับ
ยืนมุมนี้ให้หนูหน่อยสิ พี่ไปยืนให้หนูหน่อย
นี่ นี่
หนูอยากถ่ายมุมนี้ไม่ต้องไปไกลค่ะมาหาหนูใกล้ๆ
เราจะ จะที่อะไรต่อมาเนี่ย ไปโลที่ยี่สิบหกอ่ะ เออ รู้ว่าต้อง cut off บ่ายสองครึ่งนะครับ เออ ตรงนี้ต้องเก็บโพป่ะวะ โอ้ ตรงนี้สวยสวย โอ้โห ใบไม้มันเปลี่ยนสีด้วยอะ โอ้ สวยสวย สวยว่ะ นะ สุดยอดนะครับ สุดยอดจริง ดูดิ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ ว้าว โอ้ สวยว่ะ โคตรสวยเลย เออ โลที่ ยี่สิบสามครับ เข้าป่าหลังจากลง ดาวฮิลยาวๆมาจากเขาแหลมโอ้เจ็บ ไอ ที บี ด้วยแบบ เลยต้องเดินเอา ไม่ คือเวลาเรายังเหลือเฟือนะ ผมไม่อยากจะ เร่ง เร่งไปก็ไม่ได้ช้ำที่อะไรนะ เอาให้เข้าเส้นชัยก็พอ ลองดูแล้วกันคือ เรา จะต้องไป เอ แปด เอ้าไม่ใช่แล้วดิ แม่งต้องเป็นอะไรคัตออฟที่ต้นพืชอะไรสักอย่างหนึ่งนะ <laughs> เบลอแล้ว เอ่อ กิโลเมตรที่ยี่สิบหกครับ cut off ที่บ่ายสอง ตอนนี้มันสิบเอ็ดโมงกว่าๆมันโอเคไง มันก็ ก็เลย ไม่เป็นไรครับ เนาะ โอ้ ต้นไผ่ใหญ่มาก เรา กำลังอยู่ในช่วงของทางลงเขาแหลมครับ เออ ก็ เนี่ย นั่งพักหน่อยเพราะว่าเจ็บ ไอ ที บี เจ็บหนักด้วย แต่ต้อง ต้องไปถึงนะ มันน่าจะไปถึงนะ แบบ อืม ค่อยๆไปนะครับ สดชื่นบ้าง ตรงเนี้ย เรามาถึงคัตออฟที่ต้นพึ่งแล้วครับ เที่ยง เที่ยงพอดี เจ็ดชั่วโมง ใช้เวลาเจ็ดชั่วโมง เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาเขียวต่ออีกสองกิโล แล้วก็ลงแล้วแหละนะครับ ไป ตอนนี้เราอยู่กิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด เราจะต้องอีกห้าโล แต่ว่าชิบหาย มีอีกลูกหนึ่ง ดูดิ โอ้โห เหมือนปีนหน้าผาเลยมั้ง โอ้ย เหนื่อยวะ ถึงแล้วเว้ย End of Hill ครับ เขาเขียวไอสัตว์หายากเหลือเกินแม่งเฮ้ยดูดิ ถ่ายรูปเป็นบุญตาหน่อยแม่ง นี่ เขาเขียว โอ้โห แบบ Race Director หลอกวิ่งขึ้นวิ่งลง หลอกวิ่งขึ้นวิ่งลง สุดยอด กิโลเมตรที่ ยี่สิบห้าจุดหก ครับ โอ้ย เจ็บ ไอ ที บี หนักหน่วงมากครับ เออ คือแบบว่า ลงไม่ไหวอะ แต่ก็ต้องลงมันเหลืออีกสองโลเอง เออ คือแบบลงแบบกระดึบกระดึบห้าโลสุดท้ายแบบโอ้โหแม่งเจ็บแบบ เจ็บแบบวิ่งไม่ได้อะเออใกล้สุดท้ายแล้ว แข็งใจหน่อยนะ ไปสามสิบครับ ครับ ขอบคุณครับ ถึงสะพานนี่แล้วครับ คือ เออเนี่ย ที่ปีที่แล้วดูคลิปวิดีโอคนอื่นเขานะครับใช่ไหมเออ ก็เลยแบบว่า ชอบชอบสะพานเนี้ย มันรู้สึกว่ามันเป็นสะพานของแห่งชัยชนะ เนี่ยครับ โคตรเจ๋งอะสุดสุดสุดๆเลย เรากำลังจะเดินเข้าเส้นชัยแบบเท่ๆนะครับ เออ ให้พี่เข้าไปก่อนนะ
มาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ ระยะอะไรเอ่ย
โอ้โห ดูดิ
โอ้โห ใจคอนึกว่าเจ็ด สิบมานี่ใจหายเลย นะครับสามสิบกิโลเมตรนะครับยินดีด้วยนะครับยัง
โคตรเท่เลย
เหลือเวลาอีกพอสมควรเลยนะครับ
แค่นี้แค่นี้แล้วกันนะ เหรียญสวยดีนะครับเป็น เซรามิกนะ แล้วไปรับเสื้อ finisher ที่ไหนวะเนี่ย ตรงไปอะ เหนื่อยจัง โคตรเหนื่อยเลย โอ้ ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อย เวลา เหี้ย เก้าชั่วโมง เก้าชั่วโมงครึ่ง สุดๆแม่งแค่นี้ก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วอ่ะเออนะครับ ไปละ ตะนาวศรีเทรล สองพันยี่สิบ สรุปคือ โหดชิบหาย โหดชิบหายคือโหดอ่ะคือโหดเพราะว่า เพราะว่าแม่งเจ็บด้วยอ่ะเออเจ็บ ไอ ที บี แล้วแบบกัดฟันอ่ะ กัดฟันแบบ มันต้องกัดฟันจริงๆอ่ะเออแบบไม่ไหวอ่ะนะ ไปละไม่ไหวแล้วครับ